แฟชั่นสะกดทุกสายตาส่องราคาเสื้อผ้า 6 ซุปตาร์ดังใส่ แต่ละชุดบอกเลยนะครับว่าเห็นแล้วต้องร้องว้าว กับดีไซน์สุดล้ำนำเทรนด์ที่ทำเอาคนเหลียวมองกันทั้งเมือง บางชุดถึงจะสวยแต่ก็ใช่ว่าคนทั่วไปจะใส่ตามกันได้นะครับ จะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลย คนที่ 6 ชมพู่อารยา แม่ก็คือแม่จริงๆครับ กับแฟชั่นล่าสุดที่ทำเอาชาวเน็ตต้องขยี้ตารัวๆครับ สะดุ้งกันทั้ง IG เมื่อซุปตาแม่ลูกสามผู้ยืนหนึ่งในเรื่องของเทรนด์การแต่งตัวสุดล้ำ ได้โพสต์ภาพตัวเองกับลุคสุดแซ่บครับ กับเสื้อสกรีนลาย 3D เปลือยร่างท่อนบน จากแบรนด์ดังระดับโลก มีราคาอยู่ที่ตัวละ 14,000 บาทนะครับ เหมือนไม่เหมือนขนาดเพื่อนอย่างเอมมี่มรกตยังเข้ามาแซวว่ารบกวนใส่เสื้อด้วยค่ะ คนที่ 5 ใหม่ดาวิกา ปรากฏตัวในลุคสุดล้ำครับ สวยทะลุอวกาศ ด้วยชุดเกาะอกสีเงินมันวาว ที่มีความแนบเนื้อ เผยสัดส่วนแบบชัดๆ โชว์หน้าท้อง lean ๆ พร้อมกับลีลาการโพสท่าราวกับสาว AI ซึ่งแฟชั่นสุดคูลของใหม่ชิ้นนี้นะครับ เป็นการเนรมิตขึ้นมาเพื่อถ่ายทำโฆษณาสุดพิเศษจากแบรนด์ดังนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นเสื้อเกาะอกรุ่น Limited Edition ที่ต้องทำโครงขึ้นมาจากรูปร่างของใหม่ ถึงประเมินราคาไม่ได้ แต่ขอให้คะแนน 10 เต็ม 10 แบบไม่มีหักเลยครับ คนที่ 4 ดิวอริสรา ว่าที่คุณแม่ป้ายแดงกับแฟชั่นชุดคลุมท้องสุดเลิศครับ ที่บอกเลยว่าถ้าไม่ใช่ชีดิว เป็นคนอื่นใส่คงจะรอดยาก โดยชุดดังกล่าวเป็นแบรนด์เดียวกันกับเสื้อของแม่ชมพู่อารยาครับ เห็นแล้วทำเอาใจสั่นวิววิวไปตามกันเลย ซึ่งชีดิวนั้นใส่สี dark nude มีราคาอยู่ที่ 21,000 กว่าบาทนั่นเองครับ คนที่ 3 อุ้มลักขณา นับวันก็ยิ่งแซ่บขึ้นเรื่อยๆนะครับ คงเส้นคงวา รักษามาตรฐานได้ดีแบบไม่มีแผ่วเลยสักนิด ที่ล่าสุดครับ โพสท่ายืนสวยๆ กับชุดเรียบร้อย ยาวมิดชิด ปิดมิดตั้งแต่คอจรดตะตุ่มครับ แต่ว่าข้างในเด็ดมาก เพราะว่าเป็นเนื้อผ้าซีทรูเผยให้เห็นชุดบิกินี่สีดำที่แซ่บจนต้องซีดปากกันเลยทีเดียว ซึ่งชุดสุดเก๋นี้นะครับเป็นผลงานจากแบรนด์ tantan.bkk ราคาอยู่ที่ 2,290 บาทครับ คนที่ 2 มิวนิษฐา แฟชั่นนิสต้าหน้าหวาน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีสไตล์การแต่งตัวไม่ธรรมดา ชุดส่วนมากล้วนแล้วแต่เป็นแบรนด์หรูครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถใส่ตามมิวได้สักที่ไหนกันเลยครับ เพราะว่าบางครั้งแฟชั่นของมิวก็มีความเอ๊ะ ไม่ค่อยจะเข้ากันสักเท่าไหร่ แต่ที่เอาอยู่เพราะว่าความน่ารักของมิวล้วนๆครับ อย่างชุดซีทรูสีแดงที่มิวเคยใส่ขึ้นรับรางวัล Thailand Headline Person เป็นแบรนด์ Dior มูลค่ากว่าแสนบาทเลยแหละครับ คนที่ 1 อั้มพัชราภา ลูกรักของพระเจ้าครับ สวยสะกดเอาอยู่ทุกลุคจริงๆ ไม่ว่าจะหยิบจับชุดไหนมาสวมก็ดูดีไปหมดครับ ขนาดว่าอยู่ในชุดวอร์มสีกรมเรียบๆ เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว ยืนทำพิธีไหว้ราหูอยู่กับครอบครัว บอกเลยว่าออร่าฟุ้งมาก เรียกได้ว่าถ้าเกิดเป็นคนอื่นอยู่ในลุคเดียวกัน คงต้องถามนะครับว่าจะไปวิ่งที่ไหน โดยชุดนี้เป็นของแบรนด์ซิลีนครับ รวมราคาเสื้อผ้าและก็กางเกงอยู่ที่ 71,000 บาทครับ